ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการในการตัด Surface นะครับในรูปแบบต่างๆ ตัวอย่างแรกนะครับก็คือตัวอย่างของ Surface ชิ้นงานนี้นะครับ ผมต้องการที่จะตัด ผิวตรงนี้ออกไปนะครับ โดย คงไว้ซึ่งแก้วนะครับ และผิวด้านหลัง นะครับ ทีนี้วิธีการในการตัดเนี่ยนะครับ เราก็จะมีคำสั่งให้ใช้งานนะครับ อยู่ 2 ตัวอย่างก็คือ 1 Trim กับ Trim by Profile นะครับ ทีนี้เราลองมาดูที่ Trim ก่อนนะครับ ผมจะทำการ Trim นะครับ ผิวนี้ออกนะครับ วิธีการใช้นะครับสำหรับคำสั่ง trim ก็คือ shape to modify นะครับ หรือว่าผิวที่เราต้องการจะแก้ไขเนี่ยนะครับ ก็คือผิวตรงนี้ผมก็คลิกไปนะครับ ส่วน trimming shape อันนี้คืออะไรนะครับ คือ shape ที่เราจะใช้เป็นแนวตัดหรือว่า shape ที่เป็น reference นั่นเองนะครับ ผมก็จะคลิกเป็นผิวนี้ กดเข้าไปครับ โปรแกรมจะแสดง preview ในลักษณะของ ลายตัดที่จะเกิดขึ้นนะครับ หลังจากกดถูกนะครับ ผมก็จะกด คลิกถูกนะครับตรงนี้นิดนึงครับ เราสามารถที่จะเลือกเป็นแบบ Trim Surface ก็ได้นะครับ Trim Shape กับ Surface นะครับ มีลักษณะคล้ายกันนะครับ โอเค ผมเลือกเป็น Surface แล้วกันนะครับ จะได้เข้าเขานะครับ ลักษณะประมาณนี้ ลูกศรจะแสดงถึงแนวที่จะตัดนะครับ ลูกศรชี้เข้ามาด้านใน เนื้อด้านในตรงนี้ก็จะโดนตัดออกนั่นเองนะครับ ก็กดคลิกถูกปุ๊บ ก็จะโดนตัดออกไปนะครับ ในลักษณะแบบนี้ ทีนี้ผิวนี้จะทำยังไงนะครับ ผิวนี้นะครับผมต้องการจะลบทิ้งเช่นกัน แต่ว่าเมื่อเราตัดออกแยกในลักษณะนี้เนี่ยนะครับ ผิว2ผิวนี้นะครับ มันยังจะเป็นผิวเดียวกันอยู่นะครับ เป็น shape เดียวกันก็คือผิวนี้ กับผิวนี้มันเป็น shape เดียวกันถึงแม้ว่ามันจะแยกออกจากกันนะครับ ทีนี้เราจะทำยังไงได้บ้างนะครับ สำหรับวิธีการนะครับในการลบจุดนี้ออกก็คือผมจะไปที่ตรง Surface นะครับ เลือก Remove แล้วก็ Body Remove นะครับ กดคลิกไปที่ตรงนี้ แล้วกดคลิกถูกครับ เห็นไหมครับ ผมก็สามารถที่จะตัดผิวตรงนี้ออกไปได้ละนะครับ อันนี้คือวิธีการในการตัดรูปแบบแรกนะครับ รูปแบบต่อไปนะครับ ก็คือเป็นลักษณะของการใช้เส้นในการตัด ตัวอย่างเช่น อันนี้เป็นแผ่น Surface นะครับ ผมต้องการจะตัดตรงนี้เป็นรูปอะไรสักรูปหนึ่งนะครับ ผมก็กด คลิกขวาสเก็ตนะครับ แล้วผมก็วาดรูปร่างของมันขึ้นมา ยกตัวอย่างเช่น ผมอยากจะตัดตรงนี้เป็น สี่เหลี่ยมนะครับ ตรงนี้เป็น วงกลมนะครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะไปที่ Trim by Profile นะครับ แล้วก็ เลือกเลยครับ Shape to Modify ก็จะเป็น Shape แผ่นใหญ่นะครับ เพราะผมต้องการจะตัดแผ่นใหญ่นะครับ จะตัดเนื้อแผ่นใหญ่ออก ส่วน Section ก็เลือกเป็นเส้นสเก็ต นะครับ เสร็จแล้วกดคลิกถูกครับ ลูกศรนะครับ ให้ชี้เข้ามาด้านในนะครับ ก็คือจุดที่เราต้องการจะตัดนั่นเอง กดถูกปุ๊บ ก็สามารถที่จะตัดผิว surface ตรงนี้ออกได้แล้วนะครับ ทีนี้หากต้องการที่จะแยก shape นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมต้องการจะแยก shape ของแผ่นนี้เนี่ยออกเป็น2 shape นะครับ เป็น shape 1กับ shape 2ซึ่งตอนนี้ shape 2 shape เนี้ยนะครับ มันเป็น shape เดียวอยู่ ก็คือ shape 1หากต้องการจะแยก shape กันทำยังไงนะครับ วิธีการก็คือเรากดคลิกขวาครับสเก็ตครับ ผมลากเส้นตัดแบ่งเลยครับ จากนั้นกดถูกนะครับ แล้วก็ไปที่คำสั่งเดิมครับ Trim by Profile นะครับ Shape to Modify นะครับ ก็เลือกเป็นสัก shape ใด shape หนึ่งก็ได้นะครับ ไม่แตกต่างกันนะครับสำหรับการแยก shape จากนั้น Sketch ก็เป็น Sketch 3นะครับ ทีนี้นะครับในช่อง Advanced Option ให้เปิด Keep Trimming Size นะครับ กดถูกกดปุ๊บยืนยัน ทีนี้ไปดูที่ Entity ครับ จะแบ่งเป็น2 shape แล้วเห็นไหมครับ อันนี้คือวิธีการแบ่ง shape นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันสามารถใช้ในการประยุกต์ได้หลายกรณีนะครับ อย่างเช่นการแบ่งพวก core cavity ที่มีการ trim ให้เป็น2 shape อะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับตัวอย่างต่อไปนะครับก็คืออันนี้นะครับ ผมต้องการที่จะทำการ imprint เส้นลงไปบนผิวที่เป็นลักษณะของผิวโค้งนะครับ เพราะว่าเราวาดเส้นลงไปได้ยากนะครับ ทีนี้วิธีการเนี่ยทำยังไงนะครับ เริ่มแรกนะครับ ผมกดคลิกขวานะครับเดี๋ยวก่อนนะครับ ผมอาจจะเป็นทำในทำนองก็คือผมจะทำการ offset plane ออกมา ประมาณหนึ่งนะครับไปทางนี้ก็ได้นะครับ ออกมาทางนี้นะครับปึ๊บกดคลิกขวาเลือก sketch นะครับ จากนั้นผมก็จะวาดเป็นรูปสักรูปหนึ่งลงไปครับโอเค เอาเป็นวงกลมนะครับวงกลม2วงลักษณะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอแต่งรูปร่างนิดนึง trim ออกประมาณนี้นะครับ กด yes นะครับ จากนั้นนะครับผมจะทำการแปะตัวนี้ลงไปครับ ก็ไปที่คำสั่งตัว project นะครับ project โอเค เราไปที่ 3D Sketch ก็ได้นะครับ ไปที่คำสั่ง project นะครับ ผมบอกว่าผมต้องการที่จะเอาเส้นนะครับ จุดนี้ลงไปนะครับ บน shape ผิวนี้นะครับ ทิศทางเราก็เลือกครับ ให้ไปในแกน x นะครับ ก็คือทิศทางไปฝั่งนี้โปรแกรมก็จะแสดงเป็น preview ในลักษณะประมาณนี้นะครับ กดคลิกถูก ยืนยัน หลังจากที่เราได้ทำการ project เส้นนะครับ แปะบนผิวชิ้นงานเรียบร้อยแล้วนะครับ step ต่อมาก็คือผมจะทำการ project ครับ ไปที่ Edge Copy และ Project นะครับ เส้นนี้มานะครับ2เส้น จากนั้นกดถูกนะครับ ยืนยันสเก็ตและผมก็จะ hide เส้นนี้ไปนะครับ ให้เหลือแค่นี้ จากนั้นนะครับผมจะทำการ trim เนื้อออกนะครับ โดยใช้เส้นสเก็ตตรงนี้เป็นหลัก ผมจะไปที่ Shape นะครับ Trim by Profile จากนั้นนะครับ Section นะครับ ผมเลือกเป็นเส้นนะครับ Direction ผมเลือกเป็นแกน x นะครับ ก็จะได้มาในรูปแบบนี้ ซึ่งพอเป็นรูปแบบนี้เนี่ยนะครับ โปรแกรมเขาจะทำการ trim ทะลุ 2 ทิศทางนะครับ บางทีเราอาจจะไม่ได้ต้องการนะครับ ให้โปรแกรมเขา trim ทะลุ 2 ทิศทาง อาจจะต้องการแค่ฝั่งเดียวนะครับ ทีนี้มีวิธีการในการทำยังไงนะครับ ผมก็จะไม่ใช้คำสั่ง Trim by Profile ครับ ผมจะไปที่ Surface นะครับ เลือก Imprint นะครับ จากนั้นนะครับ Shape to Modify ก็เหมือนเดิมครับ คือปล่องนี้ Section ผมเลือกเป็นเส้นนี้นะครับ กดถูกนะครับ โปรแกรมจะทำการฝังเส้นขอบลงไปที่ตัวชิ้นงานนะครับ จากนั้นนะครับผม hide เส้นสเก็ตนี้ไป ก็จะเจอกับเส้นขอบที่อยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้ต่อมาวิธีการทำก็คือ ผมจะกดไปที่คำสั่ง remove ครับ ปรับ Heal Type เป็นแบบ none นะครับ เลือก face ครับ ก็คือ face นี้ กดถูกปุ๊บ เราก็สามารถที่จะตัดผิวตรงนี้ออกไปได้ละนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือวิธีการในการ trim อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ต่อมาครับ อย่างสุดท้ายครับ ต่อมานะครับ เป็นการ trim ชิ้นงานในรูปแบบของชิ้นงานที่มีการวิ่งชนกันนะครับ วิ่งชนกันและ surface ด้านในเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ ทั้งฝั่งนี้และฝั่งนี้นะครับ ทีนี้ผมต้องการที่จะทำตรงนี้ให้กลายเป็นร่องนะครับ และเอาเนื้อบริเวณนี้ออก เราจะทำยังไงได้บ้างนะครับ เหมือนเดิมครับวิธีการก็คือผมจะใช้ไปที่คำสั่ง trim นะครับ Shape to Modify ผมต้องการที่จะแก้ไข shape นี้นะครับ เพราะว่าผมต้องการจะเอาร่องด้านใน เอาเนื้อด้านในนี้ออกนะครับซึ่งมันเป็นเนื้อของตัวแท่งในแนวนอน Trimming Surface นะครับ ผมก็จะเอาผิวนี้นะครับ เป็นแนวในการตัดนะครับ ทิศทางนะครับ เลือกให้สีส้มออกไปด้านนอกนะครับ เพื่อที่โปรแกรมเขาจะได้ตัดด้านใน กดถูกปุ๊บนะครับ เนื้อด้านในก็ถูกตัดออกไปแล้วนะครับ ทีนี้ฝั่งนี้นะครับก็จะเหลือผิวที่เราต้องตัดออกอีกนิดนึงนะครับ ต่อมาวิธีการทำยังไงครับ ซึ่งตอนนี้ถ้าเรากดไปที่คำสั่ง remove แบบปกติเนี่ย จะไม่สามารถที่จะ remove ด้านในได้ เพราะว่าตรงนี้ไม่มีขอบครับ ดังนั้นเราต้องสร้างขอบขึ้นมาครับ ผมก็จะไปที่คำสั่ง imprint นะครับ เลือก shape to modify เป็น shape นี้นะครับ ผมต้องการจะสร้างขอบที่ผิวของชิ้นงานตัวนี้นั่นเอง ส่วน section นะครับ ผมก็คลิกไปที่ปากสองฝั่งนะครับ ของไปทั้งสองตัวกดถูกนะครับ จากนั้นครับผมก็จะ hide ชิ้นนี้ออกไปก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีขอบแล้วนะครับ เห็นไหมครับ จากนั้นก็ remove ทิ้งครับ โอเค remove ทิ้งกดถูกปึ๊บ ได้แล้วนะครับ ทีนี้ไปเปิดกลับมาครับ ก็จะได้มาในลักษณะแบบนี้ จากนั้นก็เย็บมันเข้าหากัน แค่นี้เองครับสำหรับวิธีการในการ trim นะครับ ซึ่งเทคนิคในการ trim เนี่ยก็จะใช้เป็นลักษณะของตัว Surface ทำงานควบคู่กันได้นะครับ